ไม่เป็นไรเว้ยข้างหน้าเรายังมี
เฮ้ยอะไรอะไรมา
อ้าวสลับมันสลับมันสลับมัน
เอ้ยโอ้โหหลับทุกคนเลยครับตอนนี้
โดนอะไรไม่รู้
โอ้ยเหมือนกันเหมือนกันโอ้หลับจะหลับแล้วจะหลับแล้ว
มันมันระเบิดลอยมา
อ้า
เฮ้ยไม่ไม่ค้าเปล่าจบเนี่ย
โอ้อยู่ดีก็วูบเลยนะ
พ่อไปเกิดใหม่แล้ว
เออ
เออ
แม่งเอ้ยตายสองรอบไปเนี่ย
ไอ้คอไอ้คอไปยูมันอยากให้ถ่ายเทอร์เรีย เกมไหมเกมเทอร์เรีย ของเถื่อนไหม เออได้
เพื่อนเรียนมันสนุกเหรอ
ไม่รู้ดิครับ
สนุกดีครับ
เกมมันเออเดี๋ยวไอ้ปื้มเอาของเถื่อนให้ไอ้ปื้มมันมี
ไม่เป็นไรกูมีแล้ว
ไอ้ของเถื่อนผมจะไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้ก็สอยอย่างไกล
แป๊บนึง จะถ่ายเปล่าเดี๋ยวจะได้บอกไอ้ปื้ม
ยังไงก็ได้
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวว่าจบนี่เก็บเก็บไว้ก่อนดีกว่า
พี่สลาไปเถอะไม่ไม่ไม่เสียเวลา ตามใจ
ก่อนเดี๋ยวเกือบตาย
ส่งฮอนคู่ไป
อู้อู้เกือบตาย
ไอ้ไอ้ปื้มบอกก็มาดิ
เล่นอยู่ไหมเหรอครับ เอาเลยไปแล้ว เอาเลยไปแล้วบอมเพลกูพังแล้วว่ะพี่น้องชาวไทยครับตอนนี้
เวลางงผมป้อปืน
มันจะรวดมาได้ด้วยโอ้โหโอ้ไม่ใช่มันปล่อยปล่อยเพมเพิร์ดออกมา เพมเพิร์ดจ้า โอ้ยปล่อยเพมเพิร์ดมาได้ด้วย เออเลือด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  อะไรวะ ตายหาแล้วไม่โหดสัตว์ พี่ระวังด้วยนั่นไง
อือหือ
มาไปแล้ว ใจเย็นนะพี่
พ่อ
กำลังไปช่วย ไอ้
มองไม่เห็นเลยแล้ว
จับหัวนมแล้วยิง <laughs> หนึ่งที่
อ้าวเฮียแล้วแล้วเราก็ฟื้นได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวอัพเปล่า
อัพหาอะไรล่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ห่านตรงนี้หุ่นยนต์แม่งเยอะอะถ้าเราไม่รีบไปนั่นไง
โอ้โห
มาเรื่อยๆแหละ
ไม่รีบไปเหรอ
ถ้าบอลทุกคนนี่ เฮ้ย โอเค
หมดแล้ว
สงสัยจะหมดแล้ว โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้ว
เลือดเลือด
อันนี้เข้าได้ป่าวะ
เอ้ย
มาลองเข้าไปดิ <laughs> โดนช็อตโดนช็อต
มาแอนเตอร์แอนเจเนียแอนเจเนีย
เฮ้ยโอ้ยแย่ เออ เฮ้ยโอ้โหแม่งยิงไอ้นี่มาด้วยโอ้สวายสวย
ไปเลยไปเลยช่างกู
จังกูอะไรกู
บอกว่าช่างกู
โอ้โหว่าโดนลูกหลง
อ้าวฟื้นเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยพี่ส่งข้อมูลไปแล้ว โอ้ จะไหวไหมแม่กู อ้าไม่ไหวจริงด้วย
อ่ะ อ่า
ไอ้สัส
เหลือกูเป็นเหลือกูเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ย
วิ่งไปไหน เออ เออโดนไหมวะโดนดิ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ขับรถมาชนกูเลย
เฮ้ยโอ้โหแม่งยังจะทำฟอร์เมอร์แม่งแปลงร่างเลยด้วยโอ้อยู่ดีก็วูบอีกคนหนึ่ง
บูไปหมดแล้ว
ไปแล้ว
อ้าเออ
ก็
อยู่ดีๆก็วูบแม่งยังโหดพวกนี้เราจะไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหววะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่มีปืน
<laughs>
โอ้เงินรถทีแม่งวูบถึงกับน้ำตาไหล
ดูที่เพื่อนเราเขายิงอะไรกันยิงได้ห่วยมากเลยอะ
ไปต่อ
มันไม่ได้ห่วยหรอกครับแม่งเยอะเกินไอ้ห่าลาก
หาลากเลยนะ
ไอ้ห่าน
เป็นไงเจอ robot โหดไหมล่ะ
โหดอะไอ้ไอ้ห่านนี่กล่องกล่องตัวนี้มีอะไร
โหดมากอะโหดมากเวลเจ็ดจะจะสู้ได้ไง
ลูกปืนลูกปืนลูกปง
พวกผมเวลยี่สิบยังเอาไม่ไหวเลยครับ มาแยะ มาเรื่อยๆ
โอ้โหเลยเหรอเจ็ด
แต่ในร้าน
โอ้มาเรื่อยๆถ้าเกิดรีบไปก็
ร้านขายอาวุธมากเลยมันไอ้ร้านขายกระสุนมากเลยมันอยู่ไหนวะ ไม่ไม่มีด้วย ดูนี้ไม่มีเลยครับ โอ้ ยิงอัดมัน ไป ไประเบิดแล้วเฮ้ยแปลงโอ้ยแม่งแปลงเป็นรถ โอ้โหยังไม่นะต้องต้องปาผิดเว้ยไม่งั้นไม่งั้นก็ชนะได้อยู่แล้ว ไม่มีผิดไม่งั้น
ตัวหลับ เออ
ไหวป่ะไหวป่ะ
เออช่วยด้วยเออ
ไหว
ไปดีกับเพื่อน
โอ้ยโอ้ย เออ
ช่วยกูด้วยไอ้ห่านกูอยู่ข้างหลัง
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วพระเอกมา
เออ แล้ว
เอ้
แล้ว
ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โห เออเออ
อยู่ดีๆก็วูบไป
ไปรีบรีบรีบเลยรีบเลย รีบเลยรีบรีบไปเลยไอ้ห่าน
เออรีบไปแล้วเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็มาอีกข้างหน้า
โอ้โห วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องสนแล้ว
ขอขอขอ
ไม่เสร็จผมก็โดนยิงไงเด็ก
โอ้ยมาทางการบินแพมเพิร์ดเลย
วิ่ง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 
ทำไมไอ้นี่มันเรียกรถเขา เฮ้ยโอ้ยไปพัด ไปพัด ไอ้พัดไอ้พัดมาแล้ว พวกมึงไปไหนหมดวะ
กูวิ่งไปตรงจุดนู้นแล้ว ไอ้ห่านบอกให้มาให้มา
กูกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตเนี่ย
มึงดูกูเนี่ยกูวิ่งไปอ้าวเหี้ยชิบหายประตู
เฮ้ยไฟฟ้าช็อตโดนอะไรวะ โดนแรงด้วย เลือดเลือดเลือด ใจเย็นไปแล้ว
เฮ้ย
วิ่งแล้ว
โอ้เจอเครื่องบินสอยมาโอ้หลับแน่เลย รอกูด้วย โอ้แม่งปักแปลงแปลงมาอยู่ อ้า
วัคซีนแมน
โชคดีนะเพื่อนไปแล้ว
โอ้โหไปรับหน่อยก็ดี
อ๋อ กำลังคานอยู่ครับ โอ้มึงชนให้กูให้ตายเลยครับ เออ ไอ้หมา คุณพี่สลาเมเดอร์
กูไม่อยู่บอก บอกกูวิ่งมาแล้วไอ้ห่า
อะ ไม่ทัน
แถวนั้นมี save ป่ะวะ
ไม่ทันแล้ว บายบาย
ไม่มีว่ะ
เอออยู่ดีๆก็วูบ
โชคดีครับ
รอด
พวกเราจะไม่ลืมนาย
ใช่แล้ว
อ้าวมี
อาเมน
save ตรงแถวนี้นี่ว่ะไม่บอก
อ้าว
อ้าวเหรอไม่เห็น
เออรอดไปที
เออเออสวัสดี
ข้างนอกไม่ยังยังก็ป่ายังก็ป่าราบนั่นตี เออแถวนี้มีร้านขายของร้านร้านขายวุ้นเปล่าวะ ร้านขายปืนอะไรเงี้ย
เออ
สลายไม่ก็ยิงแถวนี้
ข้างนอกมันมีสัตว์เนื้ออยู่อะ
ดูเพจกัน ไปเราไปต่อดีกว่าครับ
แป๊บนึงครับ อ๋อเข้าละ นี่ได้ปืนใหม่อย่างรอ
หล่อแต่สู้หุ่นยนต์ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
แม่งมาเยอะจริงอ่ะ แล้วแต่ละตัวยังโหดอ่ะ
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
เฮ้ยแม่งยิงกระจายห้านัดเลย
เออ ลูกสองว่ะ
วิ่งละ วิ่งละ
แม่งแถวนี้เยอะว่ะ รีบวิ่งไปไหนมาช่วยกันมาช่วยกันนี่ดิ
โอ้โห
เอาพิจารณา
มาช่วยมาช่วยก่อน
ไอ้ไอ้ยาที่กำลังไป
มันมีทั้งหุ่นยนต์ทั้งอะไรอ่ะ
พวกคนแล้วก็พวกปีศาจ โอ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยตัวใหญ่มา
เกมนี้มันเป็นเกมแนวแฟนตาซีอ่ะ
แฟนตาซีด้วยนะ
มีซอมบี้ด้วยภาคแรกอ่ะ
อืมมีอยู่แล้วอ๋อแต่เล่นไม่จบสักที
มั่ว เออ
เลยต้องมาเล่นมากสองแทนกับเพื่อน อืม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้นี่ก็ฟันอย่างเดียวเลย ฟันไม่ฟันดูบ้างก็ดีนะ
เพื่อ
<laughs>
เกิดแล้ว
อย่าตามกูเลยอย่าตามมาเลย
โอ้
พี่
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
โอ้
เรียบร้อย
โอ้โอ้
แข่งเดี๋ยวจะช่วยทันอีก อืม
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
มึงอยู่ไหน โอ้ยมันมาอะไรตรงนี้ใกล้ๆวะ
ไม่ต้องห่วงมาช่วยแล้ว เออโดนขวด
บอกให้กลับมา
โอ้ไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ไม่โหดจัด
เอามือตามมั่วไปจนเป็นลม
โอ้ถ้าเป็นไอ้พวกนี้แม่งต้องใช้ปืนพวก
โอ้ ไปหมดเลย
พวกอาวุธไฟยิง
ปืนไฟกูขายทิ้งไปหมดแล้ว
พิจารณาไม่
ไม่เออเป็นลม
แม่งเยอะจริงอะขอบอก ทีนี้ต้องเรียกเรียกไอ้ปื้มกับคุณหญิงมาช่วยถึงจะไหวอยู่
ไม่ปงไอ้ปืนเหี้ยไอ้ปืนแม่งไอ้นี่ไอ้สัตว์
เอ้ย อ้า แม่งฟาดกูตกเหวเลย
โอ้ยป้อมปืนกูเหลือ
ทีนี้แม่งจะโหดไปไหนวะ ไปไปถึงไหนแม่ง
ช่วยหน่อยโดน
เยอะเยอะ โอ้พิจารณาไหวก็ไอ้จังนอ
โอ้ยช่วยด้วย
เอ้าคุณยนคุณโยนมันมาไงวะ
เฮ้ยกูมีสไนไฟนี่หว่าเพิ่งมาคิดได้ไอ้ห่าน
โอ้โห มันมองไม่เห็นเลยความมืด
เดี๋ยวเย็นนะเดี๋ยวเย็น
อ๋ออ๋อจะตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ไปไร
ไม่ เออ
เออ อือไปทีดีวะ เออหลับ
เลือดเลือดเลือด
เลือด เจ็บเจ็บ
มันน่าจะมันน่าจะมียายาขายแบบเราใกล้ตายเราใช้เราใช้ยาในไอเทมในกระเป๋าเราได้โอ้โหมาก
เจ็บ ใช้ได้มีอยู่ตรงร้านขายยา
แต่มันเป็นภาคแรกมั้งผมจำได้
โอ้
ที่มีไอเทมในในของ
ภาคแรก
แล้วก็ใช้ยา
เออภาคแรกก็มี
เผื่อใกล้ตาย อุ้ยมาไงวะ
ภาคแรก ได้
อืม โอ้ยเดินเป็นมดเลย
ป้อมปืน
ไหนวะ โอ้ตัวใหญ่มาแล้ว
กูไปแล้วเหี้ยกูขอโทษ
ตัวใหญ่นี่โหสัตว์อะ ขนาดป้อมปืนยังเละอะตอนเนี้ย
เฮ้ยวิ่งเลยสัตว์วิ่งเลย มึงมัวแต่บวกอย่างเงี้ยไม่ถึงไม่รอดไอ้ห่านอุ้ยอุ้ยโดนข่วน ไปเลยไปเลยกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วอู้หู
เออแล้ว จะ มันไล่ตามโตนมึงอยู่ไหนล่ะ
ไม่ไม่ตามแล้วอ่ะ
โชคดีพี่น้องวิ่งก่อนแล้ว
มาเปิดกูช่วยยิงอยู่ไหน
ไอ้ขอบมันอุ้ยโอ้โหโดนกระโดด
เย็นเว้ยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยมันไล่ตามตัวพวกคุณนะค้รับ
โอ ย
ต้องรอดครับต้องรอดกดเลยกด
กดส่วน
กด
กดแล้ว
เล็บกดยังไวเลย
โอ้ยวิ่งแล้ว
โอ้โหเสือกตามเข้ามาอีก
เออยิงมันเด้ยิงมันเด้เวลสูงอ่ะปล่อยมันไล่กัดทำไมอ่ะ
ป้อมปืนปล่อยป้อมปืนมันเลย เออมึงไม่ใช้ skill ไอ้มาร์ค เอารอมันถ้าใช้ skill อะรอมันได้ เนี่ยร้านยาโอ้เจอร้านยาแล้วเว้ย ซื้อซื้อของก่อนเลยแต่แน่ซื้อพี่ทรายก่อน แม่งเอ้ยเดี๋ยวรู้กันเลย เข้ามา เอาแม่งลืมใส่แม็กไอ้สัส
ควาย
เป็นไงมีกระสุนแล้วลอย ในที่สุดเราก็รอดมาได้
รอดมาได้เพราะเพราะผมอ่ะ เอาผมไม่กดประตูนี่พวกคุณไม่รอดหรอก
เลย
ตัวใหญ่มามาช่วยยิงหน่อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ
ใหญ่ขนาดไหนวะ
ใหญ่ทั้งหัวพ่อ เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
โอ้โห เท่าเท่าหัวพ่อกูเลยเหรอ
เออ มันเข้ามาแล้วมา ช่างมันก่อนโอ้
หาป้อมปืนไป
ย อ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยโดนกัดเนี่ย โอ้โอ้ เออ
แต่ในเฮ้ยปืนเขียวปืนอะไร
ลูกซองเก็บแล้ว
เฮ้ยปืนกลในห่ากูกูจะเก็บเลย
ขโมยอย่างรวดเร็วครับ เฮ้ยโอ้ลูกซองไฟฟ้าว้าวเวลยี่สิบ เอาเปล่ามาร์ค
เอาไหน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 
มึงเวลพอดีเลยเอามา
เอ๊ะ
ไหน
นี่มัน quest เก็บ
แม่ง
ไหนวะ
จะไม่รอดเพราะพวกนี้แล้ว
เก็บแล้ว
เดี๋ยวซื้อพวกกระสุนก่อนครับใจเย็น
อ๋อ ต้องซื้อลูกกระสุนกักตุนแล้ว
ต้องตุนไว้ก่อน
อาร์ พี จี เวลสิบเก้า
มีอะไรวะในของ ลูกซองหนึ่ง โอเคเรียบร้อย
เออข้างนอกเพียบเลย
ไปกันต่อครับ <coughs> ไปกันต่อไปกันต่อ
ปาป้อมปืนไป
มีป้อมปืนสองอันให้รู้กันไป
โอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูด
ล้มดิล้ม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 อย่าเหยียบซ้ำ
อุ้ยเลยสิบเจ็ด
ล้มล้มล้ม
รู้สึกตั้งแต่มีสัตว์มีลูกซองไฟฟ้าไม่เห็นช่วยได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะแต่ว่า <coughs> ถ้ายิงกับหุ่นยนต์มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกต้องใช้เลยต้องใช้ถ้าหุ่นยนต์
ต้องใช้ระเบิด
ต้องใช้ธาตุพิษอะแม่งลดเลือดลดไว
ต้องใช้
บอกตรง
ผ้าพิษไม่มีว่ะ
ธาตุพิษมีต้องหาเก็บเรื่อยๆก่อน
กูไม่มี
ร้านเปิดร้านขายปืนไม่มี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปืนนี้ปืนนี้แม่งดีจริงอ่ะแม่งแบบว่าถ้าถ้าเล็งโดนมันจะตรงกลางจะเป็นสีแดงเลย
ไป เร็วๆเข้าโอ้ยแม่งตีกระเด็นเลย
โอ้โหโดนข่วน
เฮ้ยช่วยไป
กูช่วยอยู่ ไปไหมด้วยกัน
โอ้โหโดนข่วนตูดโอ้ย
ไอเมียบอกเล่นด้วย
เข้ามาดิ ไปแล้ว
ยนต์มาแล้ว
ไอเมียมาก็เวลหนึ่งอีกอะคนหนึ่งอะก็ลำพาลำบากอีกอะ เฮ้ยคุณโยนไม่ปาระเบิดได้พี่น้อง
นอนครับ
อ่าเป็นระเบิดพิษพอดี
เฮ้ยเดี๋ยวกูแป๊บนึงกูชวนไอเมีย
เฮ้ย
ดึงไอเมียเข้าคอก่อน
ปาเป็นระเบิดผิด
เออเร็วเข้าเถอะตอนนี้อยู่ในช่วงวิกฤตแล้วเร็ว ว้าว
โอ้
ใครโดนไอคอปโดนเหรอ
อ้าว
โอ้ผมนี่แหละ
เช่นกันมา
เออ
อืม
เออเฮ้ย
โอ้ช่วยทางนี้ก่อน
ไอ้มาพาเวล
ใจเย็นใจเย็นโอ้
มึงมาพาเวลเยี่ยพวกกูว่าเวลอยู่
ช่วยไม่ได้แล้วมันยิงอะไรมาไม่รู้อะ โอ้ยหลับเหมือนกันครับ
โอ้ตายแล้ว เออ
เออ เออเออ ไม่ไหวแม่งเยอะจริงเยอะจริง เยอะจริง อ้าว
ตุ้ม
ไอ้มาร์คมาร์ค
ฮะ
ไอ้ลุงลุงเล่นเป็นเหรอเนี่ย
ไอ้สัสโอ้ยเพิ่งจะตื่นได้ยิงกูยิง อืมเพิ่งจะตื่นไอ้เป็ด
เอา skill เหรอทำไมทำไมฆ่าแล้วปืน
คอปคอปเลือดคอปเลือด
ไหน
อยู่ตรงหน้าเนี่ยไอ้ห่า
เออสมมตินะเออถ้ามึงล้มใช่ป่ะแล้วแล้วฆ่าศัตรูได้หนึ่งคนอ่ะมึงจะฟื้นไป อย่างนั้นแหละกูเพิ่งรู้ไอ้สัส
ขวาย
เอ้าไม่เคยเล่นภาคแรกเหรอ
เออพี่สไลเดอร์เวลเก้าแล้ว
ดีมาเหอะเมีย
เอาเพิ่มเก้าตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้น่ะ
เอ้ยเดี๋ยวหยุดเล่นก่อนเลยไม่อนุญาตให้เวล
หยุดเที่ยเลย
ลอง
เฮ้ยป๊อปปืนกูหายแล้วเร็วๆช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยกูลืมไปว่ากูกูมีระเบิดไฟฟ้าสัตว์
ระเบิดไฟฟ้าเอาไว้ใช้กับพวกเจาะเกาะเว้ย เช่นหุ่นยนต์มีเกาะอะไรเงี้ย
เอาไอ้เชี่ยนี่แหละไอ้สัตว์นี่หลับเลยเป็นไง
ปาป้อมปืน
มาไปต่อครับ
อุ้ย เฮ้ยลูกกระสุนปืนลูกกระสุนปืนนี่จะหมดละ
เราเพิ่งเก็บเรียบร้อยเนี่ย มาแยะโอ้โห เออเออ พาทีนึง <coughs> มาวิ่งเข้าประตูกันก่อน จะไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย
ประตูไม่เปิด
ทำไมประตูไม่เปิด
มันเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะลองไปฆ่าดูเลย
เออ ฆ่าก็ฆ่าวะ
มาแล้ว
นี่เนี่ยมันวับมันวับ
โหลดโหลดเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
เออเอาเลยมันหายตัวไม่ได้แล้ว
อื้อ
เออลุมตืบลุมอึบ
นั่นไง
เฮ้ยมันยิงอะไรมาวะ
มันต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
อาร์ฟอร์เมอร์
เดี๋ยวดู quest ก่อน
อะไรอะแอม
ก็ quest หลักนี่หว่าเฮ้ยหุ่นยนต์มาอีกแล้ว
โอ้เลือดเหลืออยู่สอง
อุ้ยออกระเบิดติดตัวเนี่ยไอ้ระเบิดติดตาม
ต้องหาทางก่อนว่ามันไปทางไหน
โอ้
แต่มันก็บอกข้างหน้านี่ว่า
เออ
พี่จะลาไหม
โอ้มัน
พี่อ่านไปก่อนพี่
มืด
อยู่ข้างหลัง
มาอีกแล้วหุ่น
เฮ้ยตัวใหญ่มา
ขั้วโดนหวด
ตัวใหญ่มันจะมาอะไรตอนนี้วะ
ทำไมอะ
เฮ้ยโดนอะไรวะโอ้ตัวใหญ่มาเอง เองไม่บอกสภาพสภาพ
เฮ้ยติดตามไม่ติดตามแล้วระเบิดติดตามลืมบ้อก
เอ ยนี่ก็แล้วเร็วๆช่วยพี่อยู่ เอ้ย ตัวตัวใหญ่
โอ้ไม่
โอ้ตายอย่างเร็วเออ
ช่วยเขาไป
เออ
รับเหมือนกัน
ช่วยเขาไปช่วยเขาไป
เล่นคาอะไรกันอ่ะ
เกินไปเกินมาอยู่เกินมาอยู่
ไม่บอก
ไอ้มาร์คเล่นอะไรอะ
ไม่แนท
เดี๋ยวกูซื้อเอ้ยเดี๋ยวผมซื้อของแป๊บตายตายเกินใหม่มาซื้อของใหม่เลย
ช่วยก่อน เออ
แล้วก็ทิ้งกูไว้คนเดียวไอ้ห่าเนอะ
มาแล้วเว้ยไปช่วยใจเย็น
ไม่ต้องเหอะปล่อยกูตายเหอะ
ไปกู ชีวิตนี่มันน่ารักมาก มาก็เจอแล้วแม่งเอ้ย
ไอ้ห่าไอ้ห่ายิงตูดยิงตูด
วิ่งอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย อ้าวเรากลับมาทำไมวะมันมันไปทางนู้นนี่หว่าลืมไป
เออ
ห่าจะตายห่าแล้วมึง
พี่จะลามัน โก้นั่นไง
เออ
มัวแต่มัวแต่ดูอะไรอยู่ไม่รู้
ดูดูการ์ตูนอยู่ดูโดจินอยู่
โดน
เออเออ
โดน อะไรตอนนี้
อ้าวแล้วทำไมออกไปทางนู้นกันนะ
กูเจอตัวใหญ่เจอตัวใหญ่ก่อน
เก็บเวลเพื่อนเยอะๆนะ
ถ้าตัวใหญ่เลเวลเยอะไง ไปดิวะเออวู้ ได้ปืนใหม่ด้วยได้สไนมา ไหนวะโอ้โอ้โอ้ไม่โจไปละ
อะ
เฮ้ยซื้อของต่อ
Let's just get this out of the way. Yes, most of my merchandise was ripped from the hands of
เป็นไงยากไหมล่ะ สามคนยังเอาไม่อยู่อ่ะ
อีกคนหนึ่งเวลเก้าเลยนะ
นี่แหละครับพาเวล เพอร์มอนแม่งโหดกว่าเราอีก ไอ้ไอ้ม้าอยู่ไหนวะ
อยู่หลังพวกมึงอะไรครับ
เฮ้ยติด
เอาเฮ้ยตัวใหญ่มาไงวะ ตัวใหญ่มาเงี้ย มาไป โอ้โอ้แรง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  อืมอืมโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยคอยแน่
เมื่อกี้เห็นใครบินน่ะ
ช่วยช่วยคอยแน่
ใครบิน
เออมันจะตายแล้ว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 
คอยคอยเด้
เอ้ย ได้ของอีกแล้วอะไรวะ
คุณก้นเก็บ
เก็บอย่างรวดเร็ว ของเวลยี่สิบทั้งนั้นเลยนะพี่
ปืนกลอะไรอ่ะ
ต้องกด เฮ้ยต้องกด new game เนี่ย
ที่ที่สลาเมนเดอร์แม่งยังมีปืนเวลหนึ่งอยู่เลยนะ น่าสงสาร
โอ้โห
แล้วมันตัวอะไรวะเนี่ย
อุ้ยบอส
เชี่ยแม่งยิงเป็นชุดเลยว่ะ
โอ้โหแม่ง แม่งแม่งเล่น
บอสบอส
โอ้โหถึงกับมอบอ่ะ
แม่งเล่นบู ชุดเลยอะ
ไหวปะวะ แม่งมาเป็นชุดอะ
อุ้ยบอสซุปเปอร์ซุปเปอร์เบสอะไรเนี่ย
โอ้ มาอะไรกันวะเนี่ยเอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยมาขอโทษ
เออ
ซุปเปอร์เบสเบสโรเดอร์
โอ้แม่งยากจริงว่ะด่านเนี่ย ไอ้เหี้ยขอบมันสร้างห้องแต่แต่ละแต่ละเวลแต่ละเฟสแม่งน่ากลัวยิ่งหาย
โอ้แม่งระเบิดตัวเอง
โอ้ยสุกสุกโอ้ยสุกเลย
ระเบิดพิษช่วยได้อยู่
อ๋อช่วยก่อน ช่วยช่วยก่อนจะตายแล้ว
มามา
ฮะ
กูต้องไปสร้างตัวใหม่ป่ะ
ไม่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 ต้องมึงเข้ามาไม่สร้างเลย
mini boss เนี่ยแม่งโหด
มึงมึงมึงเห็นมึงมึงเห็นชื่อเอคอปป่ะมึงกดที่มึงกดที่ชื่อเอคอปแล้วกดไอ้จอยเข้ามา
โอ้ยจะไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
ตาย
ช่วยคอยแน่
ช่วยปล่อยปล่อยมึงไม่ตายเหรอล่ะ
ไอ้มันจะตายแล้วนะเออ
มันจะตายหากูเนี่ยจะตายละ ใครอยู่ข้างหน้า
ต้องห่วงเดี๋ยวไปช่วย
เร็วอ่ะไอ้เหี้ย ไปไหน
เจอเมียไปแล้ว
มาแล้ว
เออ
เออมามารวมตัวกันก่อนไหมรวมตัวกันก่อนซื้อของมา ไอ้สัส แม่งเอ้ย
โอ้วิ่ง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 
อุ้ยสุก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 
รีบไปหน่อย
สุกสุกสุกโอ้อ่ะ ช่วยก่อน
ตาย
เนี่ยไม่เวลาเวลาตายผมหน้าจอมืด
วิ่งเลยวิ่ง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 
จะตายวิ่งไม่ได้
วิ่งกลับไปซื้อเสื้อ
เดี๋ยวเอ้ยเราต้องรีบไปค่ายไอ้หุ่นนั่นก่อนเดี๋ยวก่อนที่เลือดไม่จะรีตีน ถ้ารีนี่เราหนาวกว่าเดิมอีก เอ้ามันมาเมื่อไหร่วะโอ้โหไม่มามามาเองเลยนะ เดี๋ยว เอ้าอย่างนี้
โอ้ระเบิดติดตาม
โอ้ยเลือดกู เอากูก็หมอบกันนะ
โอ้อีกแล้วดับอีกแล้ววิ่ง
โอ้หมอบกันหมดอีกโอ้
โอ้ย เสียวสันหลัง
ดีเหอะตายฮะ
พอ
ตายเป็นเป็นตายเป็นว่าเล่นเลย
ตายคู่
Sick of playing, I don't want to anymore. This seven years, no fucking